เอาในเช้าผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยในเช้าผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมใน SeeKerTV อีกแล้วในเช้าผมนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิว เทคเจอร์แพค นั่นเองในเช้าผมนะก็มันเปลี่ยนแค่นิดเดียวแหละนะ <laughs> ก็เป็น นะฮะก็ ดูพระจันทร์นะมันจะเป็นออกสีน้ำเงินม่วงนะครับผมว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับผมก็ดูสวยดีในเช้าผมนะซึ่งมันเปลี่ยนแค่นิดเดียวเองนะฮะ เทคเจอร์แพค นี้ ซึ่งมันก็ทำแบบไม่ให้มัน lag จนเกินไปนะครับผมนะเท่าที่ผมดูที่มันเปลี่ยนแปลงนะก็มีเท่านี้นั่นเองนะครับผมนะบล็อกฐานก็ดูแบบสมจริงขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะก็ดูแบบ เปลี่ยนแนวดีนะนี่ก็คือ emerald นะครับผมแล้วก็ เอ่อ redstone นะครับผมแล้วก็ diamond นะฮะแล้วก็ทองนั่นเองนะฮะแล้วก็เหล็กจะเป็นสีขาวนะครับผมนะและนี่ก็คือเอ่อ note block เดี๋ยวนี้โน้ตโน้ตโน้ตอะไรวะบล็อกโน้ตอะไรสักอย่างนะฮะ อ่านนี่ดูนะ note block นะครับผมนะอันแรกก็ถูกแล้วนะครับผมนะอันนี้ก็คือ เอ่อรั้วของ Nether เออนะฮะ ที่มันใช้บล็อก Nether ในการสร้างนะก็เป็นสีแดงเลยนะครับผมนะก็ดูแบบเปลี่ยนแนวดีนะฮะแล้วก็กระจกนะครับผมนะซึ่งมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะแต่ผมรู้สึกว่าลายจะเยอะขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ดูกระจกที่มันเป็นบล็อกนะฮะดูแม่งใสกว่าเดิมนะครับผมนะก็นี่ก็คือ เอ่อ อะไรวะเนี่ย glowstone นะครับผมนะก็ดูเปลี่ยนแปลงดีนะครับผมนะก็นี่ก็เป็นบล็อกของ Nether นะครับผมที่เขา craft มานะเป็นบล็อกอิฐนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ เอ่มบันไดนะฮะบันไดของบล็อกอิฐของ Nether นะครับผมนะแล้วก็เป็น slab นั่นเองนะครับผมนะก็ มีอะไรเปลี่ยนอีกนะก็จะไม่มีแล้วนะครับผมนอกจากพระจันทร์กับดวงอาทิตย์นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูดวงอาทิตย์นะฮะ โอเค เปิดแชทแล้วก็โอเคเรามาดูดวงอาทิตย์นะฮะก็กลมสวยดีนะครับผมนะรู้สึกว่าเมฆมันจะบางด้วยหรือเปล่านะลอยขึ้นไปดูแป๊บ <laughs> น่าผมรู้สึกว่ามันจะแบบบางๆไงก็ไม่รู้นะหรือว่ามันเป็นเหมือนหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะนะฮะ โอเคนะก็สลับลิงก์เอ่อ ให้เจ้าแพ็กนี้มันจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย